คือการเปลี่ยนตัวอีกแล้ว
อืม
จั่วจั่วไพ่เฮ้ยแม่นอีกแล้ว
อืมอืม อืม
เพราะคนที่ทำประตูได้ก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นตัวสำรองไอ้ตรงเนี้ยมันมันมีการปรับเปลี่ยน
อืม
หรือมีแง่มุมยังไงบ้างจ่าหมายถึงว่าเฮ้ยเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแล้วแล้วมัน work อ่ะผมใช้คำว่า ส่วนใหญ่แล้วกันอ่ะส่วนใหญ่มัน work กับ season นี้
อืม อืม อืมด้วยคุณสมบัติผู้เล่นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
บวกกับ เกมเนี้ยพอมันเล่นไป สักครึ่งหนึ่งหรือสักหกสิบนาทีเนี่ย
อืม
คู่ต่อสู้มันเริ่มปรับตัวได้
อืม
ก็จะจับผู้เล่นเขาจะรู้เลยว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยมาได้บอลก็จะเป็นแบบนี้อีกแบบนี้อีก
วิธีการเล่นรู้ละ
อ่าแบบนี้อีก
เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่อ่า
คือเราเห็นประจำนักฟุตบอลบางคนวันนี้ไปไม่ได้ติดทั้งวันแม่งก็ติดทั้งวันพยายามจะหาเหลี่ยมหาทางมันก็ยังติดอยู่
อืม
ตรงเนี้ย ก็ก็ต้องมีการเปลี่ยนกลิ่นแล้วเปลี่ยนลูกเล่นแล้ว
ครับ อ่าก่อนที่เปลี่ยนตัวกักโปยืนทางซ้าย
อืม
แล้วมันก็ดูแข็งๆนะซึ่งซึ่งเป็นสไตล์เขาแหละนะ
อืม อ่า
ซึ่งบางวันมันก็ work โอ้บางวันยังไงก็เข้า
อืม อ่า
กดปั้งปั้งยังไงก็เข้าแต่วันนี้ไม่ได้หลบไม่ได้
อืม
ไปแล้วก็พยายามจะล็อกเข้าขวา
อืม
พอเปลี่ยนมันเป็นดีอาร์สจังหวะการเล่นมันเปลี่ยนถูกไหมจังหวะการเล่นมันเปลี่ยนแล้ว
อืม อืมได้
ดิโอโกโชต้าลงมายืนยืนตรงเป็นศูนย์หน้า
อืม
วิธีการเล่นระหว่าง ดิโอโกโชต้ากับดีอาร์สก็แตกต่างอีก
ก็ไม่เหมือนอีก
ไม่เหมือนอีก
อืม
ไม่เหมือนอีกเอาเอาแค่สองจุดนี้ก็ได้มันมันเห็นภาพ
เห็นภาพ
เห็นภาพ
ก็คือถ้าเป็นดีอาร์สเนี่ยคุณทิ้งระยะนิดนึงได้เพราะเขาเร็ว ระวังมันจะชากแล้วก็ระวังหลังลายอาจจะถอยมาถอยมาลึกจริงแต่ว่า
โอเค
ด้วยธรรมชาติดีอาร์สเนี่ยไปข้างหน้า ความเร็วแต่แต่แต่ไม่ไม่ค่อยคล่องตัว
อ่ะฮะ อ่า
อ่าพื้นที่แคบไม่ค่อยไม่ค่อยถนัด
อ่า
นะคุณก็จะระวังสไตล์นี้ไว้แต่พอเป็นโชต้าปุ๊บเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนวิธีแล้วเพราะโชต้าไม่ได้ไปแบบดีอาร์สโชต้าไม่ได้มีความเร็ว
อ่า อืม อืม พุ่งแบบ
ปูดบาสพุ่งไปเลยโชต้าจะขยับถอยต่ำแล้วมาเอาบอลแล้วแล้วมาเล่นงั้นกองหลังก็จะต้องเดินเข้าหาโชต้า
โชต้าก็จะเล่นกับพื้นที่ระหว่างลายเนี่ยดีหน่อยอย่างที่เราคุยกันไปอยู่เรื่อย
อ่า อ่าอย่างโชต้าเนี่ยคุณก็ต้องใกล้หน่อย
ๆใกล้นิดนึง
ใกล้ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ได้เร็วมาก
อ่าอ่าอ่า
พรวดพลาดปุ๊บอาจจะอาจจะทันหรืออาจจะซ้อนทันได้แต่ดีอาร์ถ้าคุณอยู่ใกล้เลยเนี่ย
ตามหน่อย อืมอืม
เข้าไปใกล้แล้วคุณพรวดพลาดเนี่ยเขาไปแล้วเนี่ยคุณไม่มีทางทันเลยหลุดเลยนั้น
หลุดแล้วหลุดเลย อืมนี่ไง
เอาแค่สองตัวเนี้ย
นี่ไงเออใช่ไหม
กองหลังก็ต้อง
ก็ต้องเปลี่ยนละ
ต้องปรับวิธีอ่ะเดี๋ยวเราเล่นกองหลังเราต้องคุยกันแล้วว่าเอ้ยตัวนี้มาแล้วนะ
อืม
มันเก็บบอลดีเล่นจังหวะแรกชิงเล่นก่อน
อืมอืมอืม
อ่าถ้าเป็นดีอาร์เอ้ยระวังทิ้งระยะนิดนึงเผื่อมันกระชากหรือว่าอะไรเออแล้วแต่ก็เป็นเป็นก็แล้วแต่สไตล์ของผู้เล่นเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ย
อย่าพวดอย่าพวดเออ เออ เออ
มันจะมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องปรับจูนใหม่